อืม อืม มืดครึ้มฮ้อนแต่กระดอก
แทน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 จอกกี้
จอกมานอนบ่ จอกกี้มานอนบ่
สบายดีพี่น้อง กินเฟอเด้อ หูจักบ่เฟอนี่ เฟอลาวนะหูจักบ่ เคยกินบ่เฟอลาว
กินยังพี่น้องเอ้ยมือฮ้อน
เฟอลาวใส่ ซอสพริก บ่ได้เฮ็ดเองเด้อซื้อเขา
ได้สิกินเบิดบ่นี่ดำก็บ่กินนำ
แล้วก็จะ คุย กะปิ
ไก่น้อย
แล้วก็ผัก
ไก่น้อยเค็มมาละ
ไปยับมากพี่เป็น
นี่ฮะบันทึกถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อย
มานั่งพี่เป็น มานั่งพี่ว่า
กินรถนะกินรถตามของกินแซ่บ ถ้าพวกเขากล้องหลับเยอะเยอะเยอะ
ใส่พริก เจียว
อืมเค็มเค็มบ่ไม่คน เอาไปกินน้ำเย็นๆเดี๋ยว
ร้อนจังเลยร้อนจังเลย เว้ย ร้อนจังเลย อยากกิน แต่บ่เผ็ด สวัสดีค่ะ
ซื้อมาแบบว่าคือซื้อลืออยู่บ่มัน
กินอยู่ห่างกับกินซื้อมากินเพื่อนมันฟิวมันต่างกัน กินอยู่ห่าง
อยู่ห้านกับมันฮ้อนก็ดอกโคตรหลายเฮ้ยเขาก็ขายดีดีได้เพิ่อดีกับพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่ทางโรงเรียน
คนเขากับวัยลงวัยรุ่นเขากับ
ในบ้านในแท็กในร้านนี้แหละขายดี
ไปหนุนไปนี่นะ หากินหาอยากหาของกับปงกับปอมเขากับแวะกินกันสิพี่น้อง เด็กนักลงนักเรียน คือเฮานี่ละคิดบอกเฮากับ
มื้อนี้มัน มื้อนี้มันคือเค็มเฮ้ย
กินเถอะ
ใส่น้ำตาลครับ มันจะเป็นหวานน้ำตาลนะ
แซ่บแบบ กินยามใดก็รสเดิมเฟอเรานะ แทบบ่ได้แทบสิบ่ต้องปรุง เฟอหันเรานะ แทบสิบ่ได้ปรุงรส
เพิ่มน้ำต้นตาดจ้า
อืม เฟอน้ำตก
บ้านห้างก็เอิ้นน้ำต้นตาดที่แหละ
ไฮไลท์อีกพี่น้องสี่สิบบาท ถ้วยนี้สี่สิบบาทนะจ๊ะดู อืม สี่สิบบาท
เดินลงไปกินเพื่อยายบัวพี่น้องเดินลงไปกินในบ้าน
ว่าสิไปกินเพอบัวแต่บ่ได้ไป
คือไม่หมด
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้ย จะอยู่อยากกินอะไรแต่ละมื้อ
มันบ่แดดแต่มันเอา มันบ่แดดแต่มันเอา บ่เอื้อด่าแล้วบ่จัก
ไม่หรอก
ให้ไปเอาให้ไปเอาหน่อไม้ยังบ่ทันไป
เขาบอกมานี่บอก
อืมเอื้อโทรมาเมื่อเช้า
เราก็จะเอ็นนัดแล้วเขาผมบอกเป็นนัด
ให้เอามาใส่ ให้เอามาอีนั่นเพิ่นว่า ให้เอามานึ่งไว้เพิ่นว่าเข้าตู้เย็นไว้เพิ่นว่าบัดลงเมื่อจั่งเอามื้อ เฮาก็อยากได้สดๆมื้อเฮามื้อโลดหั้นนะ แต่ก็สั่งหมู่หลายเทื่อจั่งสิเว้ากันล่ะนะ บัดสั่งบัดยามเฮาอยากได้อีหลีผัดว่าบ่ให้เฮาจั่งซี้นะบ่ได้คือมื้อนั้นเพิ่นเอามาแกงซ้ำหั้นนะมันก็บ่แม่นว่าหมู่สิพา เฮาก็เอาเลยเดะมื้อน่ะอือ ถ้าเฮาบ่เอาเพิ่นก็สิให้คนอื่นก็บ่อึดดอกคนอยากซื้อตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาขายเอามาเฮ็ดหมกขายเองหั้นนะบ่าวเอื้อเฮาก็เลยรับปากเพิ่นว่าเอาเฮาว่าสิไปเอา ว่าสิเอาลงไปแกงบ้านตุ้ยๆรับปากเพิ่นเจ้า
มันห่อนเล่งกระหน่ำน้องเอ้ยปวดโพ
เฝอลาวนี่ต้องคุยกับปีนะ อยู่ไทยบ่ได้คุยกับปีเด้อ อืม
ท้องมันแน่นๆเดี๋ยว รีบบ่เฮ็ด
มันอยากกินแต่ของร้อนๆเผ็ดๆ
พริกน้ำมันบ่เผ็ด
ในร่างกาย บ่ได้เผ็ดเนาะ
อืม
หน่วยใหญ่ซื่อๆบ่ได้เผ็ด
มันเจียว พริกในต่อยนะออกมา ตัวเขาเก็บไปมา
แม่นติ เราไปซื้อทหารบ่
หืม
อืม
บอกว่าไปเอาพริกต่อยนะมากิน อืมมันซื่อๆนะ มันเป็นรสชาติ กินบ่เบิดดอก เมื่อหลังมันก็บ่กินน้ำ ซื่อๆอยู่ ผัก
อากาศแบบไปหากล่องกับปอมมวน
อืมพอดีเป็นวิน แต่ว่าคันได้ เดี๋ยวนี้เรามาก้อยขายได้ขายดีพี่น้องก้อยกระป๋อม มันหาบ่ได้ ปีนี้ยังบ่ทันไปก้องกระป๋อมพี่น้องเบิ่ง แดดฮ้อนซะเหลือเกิน มันไปแล้วพอดีเป็นลมอยู่ครับป้า อากาศแบบนี้ ไม่กล้าเสี่ยงออกไปข้างนอกมันฮ้อน
ไปกับตุยตุยบ่ได้นั่งบ่ได้ยอมมาเด้จ๊ะ ต้องได้ไปแล้วต้องได้บ่ได้คือบ่ยอม
นี่กินน้ำลงไปแล้วก็อิ่มเลยเด้ มาใส่น้ำนี่มันก็อืดแต่ว่าปัน มากินบัดยา
อืมหมักพริกบ่เผ็ดอีหลี
เบิ้งเป็นแบบไหนมา
เบิดหลายหน่วยนะ อืม ใครบ้างที่เคยได้กินเฝอลาวแล้ว เฝอลาวแซ่บเด้อ เครื่องปรุงก็หลายแถมยังมีกะปิคุยกะปิอีก มีผักหลายๆยั่วๆ อืม บ่มีแต่หมักถั่ว
เออ แบบนี้ยาว ยาวยาวยาว ลองเบิ่งดูบอกพี่จะตาย
เผ็ดแห้งหมักพริกน้อยๆนะ หมักพริกหน่วยน้อยแบบเนี้ยเผ็ดเผ็ดนี่ นี่ หน่วยน้อยๆนี่เผ็ดแห้งอีหลี
บ่เคยแห้งก็ได้เนี่ยตัวนี้เลย อืม เป็นโรคคันพี่น้องเอ้ย คันทั่วโต เราไปมองแล้วก็จะคัน ที่น่านอนรับแล้วค่ะ ถ้านั่งรับแบบเงียบ
เดี๋ยวนี้นั่งเจรจาเก่งได้เดียว ถ้าบ่รับนี่คือบ่ได้หยุดเด้เว้าเว้าเลยเล่นเลยเล่นจนจนหลับ
อืม กินก็นะ สี่สิบบาทก็กินบ่เบิด
แม่นว่า ผักขาวทอง ผักขาวทองกินแล้วเป็นยา
เออ เออยาติม สาวพัน บริซิมเบิงบริซิมเบิงจักเทื่อ
แม่ยังบ่กินนะ มันบ่แซ่บ ก็พอกินอยู่ แต่สำหรับเราเรามันบ่เด็ด
ซัมเฟอร์บ้านนอกเหรอ
เออบ้านนอก แบบว่า เราบ่ได้ใส่หมูใส่หยังหั้นน่ะ
ใกล้ๆขอมากใกล้ๆ
แล้วใส่แต่ลูกชิ้น
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรเงี้ย
หรือว่าสิเฮ็ดกินเองวะ
ก็ได้
ก๋วยเตี๋ยวไก่น่ะ สนิก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเออแล้วก็สั่งให้แม่จีน่าซื้อมะระลงมาให้ อืมเฮามักแรงเด้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระน่ะอยู่กรุงเทพเราต้องนำไปกินไกลส่ำใดเราก็ไปเรารู้ว่าร้านใดแซ่บ แต่ก่อนน่ะ มักกินมักกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ บัดขมๆมันอย่างอื่นบ่กินแต่บัดขมมะระน่ะกิน อุ๊ย ขนาดเผลอลาวที่เขาไปเปิดอยู่ฝั่งไทยยังขายดีว่าซั่น
ส่วนนั่นนี่เหรอ
แล้วก็ของไผอยู่วะจักขายหยังล่ะลืมละ อร่อยนะ หากินเด้อทุกคนเฝอลาว
อยู่แถวเวียง
อืม
ชามละเท่าไหร่
อยู่แถวเวียงอะซ้ำใหญ่ๆอะพี่น้อง
ก็เป็นชามละแสน
ซ้ำใหญ่ๆนะ ใช่
เดี๋ยวเฟิร์สแค่ปักซ่องนำ คนละห้าสิบพันแล้วพี่น้องเอ้ย
ที่เด็ดของมันน่ะคือแบบว่า มันสิมีแบบว่ามีผักมีกะปิให้เราอีนี่นะเรากินแล้วมันแบบ มันแซ่บหม้องเนี้ยนะพี่น้อง
ไม่หมด อันนี้ไปขายตลาดแล้ว วันนี้เพิ่นพา
ก็คำ
พาลูกสาวมาหาหญ้า
คำไว้ดีมั้ง
ซื้อผักน้ำอาเพิ่น
อื้อหือ
กินเส้นเศร้าเนาะ กินบ่เบิด
อ๋อเว้าแล้วกันเนาะถ้าแม่นว่าเฮ็ดเองซื้อเอาเอ็นแก้วมาเนาะแบบตุ๋น ตุ๋นแบบให้มันเปื่อยๆ อุ๊ยคักใดเฝอเอ็นแก้วนะเคยกินอยู่เทื่อหนึ่งอยู่ปากเซ แซ่บแซ่บเขาตุ๋นเขาตุ๋นแบบเปื่อยๆ อืม
มันหมด พอ ห้องสักแตก เอาไว้กินบัดยับ จะตัว
กินลังทายผักเค็ม
กินมากินกะปิเข้าไป
อืมมื้อนี้มื้อนี้นัวคักอยู่
เอาน้ำมันขอดกลแล้วมันคำแล้ว คำแล้วก็ยังได้ขายดีอยู่ คนยังเต็มห้าง โอ้ยมื้อนี้ก็ไม่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย นี่แหละค่ะวกไปวนมาอยู่กับแม่นแต่ถ้าเฮือนนี่ฮ้อน ขอค่ะฝนตกกับบ่ตกจักเทื่อนี่ มื้อนี้ก็สิได้พอกันแต่สองรอบนี่แหละนะคะพี่น้องค่ะ ตามอื่นกันแล้วกันนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ